ครับสวัสดีครับเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูการขยายพันธุ์พลูแบบโบราณนะครับ ไม่ต้องไปชำไม่ต้องไปอะไรเลยนะครับ ประมาณ2 อาทิตย์เห็นรากเลยนี่นะครับพี่น้อง ดูได้นะครับ รากออกแล้วนะครับนี่เป็นรากพลูนะครับ ออกเต็มแล้ว ง่ายนิดเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขยายพันธุ์ แบบโบราณโบราณนะครับขยายพันธุ์ยังไง ทำไมผมถึงว่าขยายพันธุ์แบบโบราณนะครับเพราะว่า คุณยายเป็นคนบอก นะครับ พอดีเห็นขวดพลาสติกในบ้านเยอะท่านบอกว่านี่ให้ทำแบบนี้ แล้วก็จะได้ปลูกเร็ว ไม่ต้องไปตอนไม่ต้องไปชำ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับวิธีการ นะครับการขยายพันธุ์พลูแบบโบราณนี่นะครับ ก็วิธีการก็คือเอาขวดน้ำ นี่แหละครับขวดน้ำลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ผ่า ตรงยาวเลยนะครับ ผ่าอย่างนี้ ผ่าเหมือนกับพี่น้องเห็นนะครับนี่ ผ่าแล้วก็ ตรงปากมันหนาๆหน่อยก็ตัดพยายามตัดให้ ห่างกันประมาณ1 เซนนะครับเพื่อที่จะ เอา เถาของพลูเข้าไปข้างใน นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็เราเอาดินมาใส่ ดินอาจจะได้เป็นดินที่เราปรุงหรือว่าเป็นแกลบเผา หรือว่าเป็นดิน ที่พิเศษหน่อยนะครับ อาจจะเป็นขุยมะพร้าวละเอียด นะครับแล้วก็เอามาใส่นะครับแล้วก็มัดโดยเชือก ข้อสำคัญนะครับอย่าลืมเจาะรูด้วยนะครับนี่นะเจาะรู เพราะว่าเวลารดน้ำก็ไม่ต้องรดนะครับเรารดพลูธรรมดา นะครับเดี๋ยวน้ำมันก็จะซึมเขาบ้าง แล้วก็แขวนนะครับ เอาเชือกมัด ไว้ที่สูงแล้วก็แขวน สาเหตุที่แขวนเพราะว่า ไม่อยากให้น้ำหนัก มันดึงก้านของพลูนะครับดึงเถาของพลูลง นะครับ เพราะว่าอย่าให้ ต้นพลูมีผลกระทบนะครับ แค่นี้ก็ขยายพันธุ์ได้เยอะแยะนะครับ ง่ายนิดเดียว2 อาทิตย์ออกนะครับ2 อาทิตย์ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูใกล้ๆนะครับนี่เหมือนกับต้นนี้ อันนี้ก็ใกล้จะออกแล้วนะครับ ทำประมาณไว้เกือบ 10-20 ต้น เนี่ยยอด และการเลือก ก้านของพลูนะครับก็พยายามเลือกที่มี รากลักษณะนี้ นะครับแล้วก็สวมขวดนะครับขวดพลาสติก ให้เป็นอย่างนี้นะครับสวมขวดพลาสติกให้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วพี่น้องก็ดูราก นี่แหละครับพี่น้องดูได้ราก ให้มันขึ้นในเต็มเลย รากอยู่ในขวดนะครับแล้วเราก็จะตัด ตรงนี้แล้วก็ดึงเชือกที่เราเย็บไว้ตรงนี้นะครับ ดึงออกเราก็เอาไปปลูกได้เลยนะครับ อันนี้ก็ทำไว้ ประมาณ2 อาทิตย์นะครับพี่น้องก็ดูเห็นมันแตกรากมาแล้ว นี่นะครับ การขยายพันธุ์พลูแบบโบราณ ก็ เป็นการตอนก็ไม่ใช่ เป็นการชำก็ไม่ใช่ เป็นการโน้มกิ่งก็ไม่ใช่นะครับ มันก้ำกึ่งนะครับ มันผสมผสานกัน ใช้วิธีการ ขยายพันธุ์พลูแบบผสมผสาน ที่จริงพลูนี่ขยายพันธุ์ง่ายนะครับไม่ต้องไปซื้อ หากว่าเราไปซื้อก็แพงนะครับต้นหนึ่งก็60 บาท เวลาเขาเพาะใส่ถุงนะครับต้นหนึ่ง60 บาท40 บาท แต่หากว่าเราทำอย่างนี้นะครับ ไม่เปลืองเนื้อที่แล้วก็เป็นการประหยัดเวลา หากว่าเราพร้อมปลูกวันไหนเราก็ตัดไปปลูกหากว่าเราไม่พร้อมที่จะเอาไปปลูก เราก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละครับไม่มีผลเสีย นะครับ จึงนำเสนอให้พี่น้อง ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับมาเรากินน้ำ ก็อย่าทิ้งขวดนะครับ เราเอามาขยายพันธุ์พลู แบบโบราณหรือว่าขยายพันธุ์ พริกไทยก็ได้ นะครับ ขยายพันธุ์ ต้นไม้อย่างอื่นก็ได้นะครับ ได้หมด ที่มีลักษณะเป็นเถาคล้ายๆกันจะยิ่งออกเร็ว นะครับวันนี้เอาแค่นี้แหละครับพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ